มาตัดเครือเสาวรสออกจากสายไฟครับ โอ้โห ยังหลายเลย นี่ครับหน่วยมันอุ้ยคักขนาดครับนะ ตึง นี่หน่วยหนึ่งครับ ใหญ่เลย พูดนะ โอ้โห ออกก่อนครับ อันตรายครับ สายไฟ สายไฟฟ้าครับ โอ้โห ย่านอยู่ด้วยครับอันนี้เลี้ยวไปเห็นนี่ไฟฟ้าก็ได้ อืม ไปไป เอาออกให้หมด อืม อืม หน่วยก็ล้นลงไป โอ้ หนักหนาเอาการเลยครับ อืม หน่วยมันก็หลายเลยครับเนี่ยหน่วยเสาวรสก็ได้ นะ บ่ถึง ถึงบ่ เกาะมา เกาะมาแล้วก็ เลื่อยออกไป นะ โอ้ย เบิ่ง หน่วยไหม หน่วยเสาวรสไหม โคตรแล้ว แต่ละหน่วย ตรงไหน โอ้โหครับ พูด พูดเลย เสียดายครับแต่ก็จำเป็นต้องเอาออกครับ อันตรายลมมากครับเดี๋ยวมัน ต้นผักบักตะกบมันลมมาทับสายไฟขาดเสียงครับ ลงดีกว่า เอาไปเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ เอา ถืออืม หมดแล้ว เป็นจังใด ต้องปาดลงสิล่ะ ค่อยๆปาดลง หน่วยไหม สุดไหม เสียดายก็เสียดายครับแต่ก็จำย่อมจำเป็นครับมันมีความจำเป็นเร่งด่วนนี่แหละ เดี๋ยวต้นตะกบมันตายแล้ว จะเกิด มันล่มลงมานี่เรียบร้อยครับถึงสายไฟ สายไฟขาดเป็นเรื่องยาวเลยล่ะ เรื่องใหญ่เรื่องยาวเลย มันก็ ยุ่งยากเด้อ เอื้น การไฟฟ้ามาซอยเบิ้งอีกครับ เสียเวลาเพิ่นเนาะ เกรงใจเพิ่นครับ ตักตาเอาการเลยครับ คิดเบื่อแล้วกัน ต้นเสาวรส สองเงาสองเครือ ขึ้นไปตกต้นตะกบ เรียบร้อยครับรอเวลาลม ตายเรียบร้อยแล้วต้นตะกบ เหลือแต่เครือเสาวรส อึ๊บ อ่ะ โล่งแน่แล้วครับบัด โล่งแล้ว อืม เลยนี่อันนี้ประสงค์อีหลีครับ ซื้อได้หลายอย่าง โอ้ แน่นอน แน่นอนจริงๆ บอกถึงว่า ต้นตะกบก็ยังบ่ตายหรอกครับ มองใดที่ ใบสับปะรดคุ้มมันก็ บ่ออกใบเนาะอันนี้ยังอยู่รอดครับ นึกว่ามันตายที่แท้ยังบ่ตายครับต้นตะกบก็ได้ โอ้ ต้นนี่เลย แต่ก็ดีแล้วล่ะครับที่มันบ่ตาย ถ้ามันตายเดี๋ยวเหงามันสิโค่นลมมาใส่สายไฟนี่ ดีแล้วครับดีแล้วที่ยังไม่ยังบ่ตาย เดี๋ยวเอาจุดนี้ออกครับ ให้ต้น ลำไย ให้ รับแสงแดดเล็กน้อยครับให้มันได้เจริญเติบโตไวๆเนาะ อืม อืม เอาโล่ง ไปตัดไปหา ต้นลำไยครับ อืม โอ้ทั้งต้นเสาวรสทั้งเครือ หมากตำตำนิ่นครับเนี่ยตำลึงไหม เนี่ยเครือบอกไง กะว่าอยู่ ทั้งตำลึงทั้งเสาวรสป่ะนี่ อืม ปวดแล้วพี่น้องเลย ค่อยๆเป็นค่อยไป ค่อยๆปรับค่อยๆแก้ ค่อยๆสะสางออกไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดเมื่อละนิดก็เดี๋ยวจะเรียกไปเอง อย่าไปคิดยังหลายครับ ปล่อยเวลาผ่านไปเรื่อยแต่ว่าจะให้บ้างครับเฮ็ดเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะหมดเองครับ อืม อืม โอ้ โอ้โห หน่วยไหม หน่วยสับปะรดย่อยตรงเตงอยู่ครับพี่นะ อุ้ยเพื่อนนะ ตรงเตงตรงเตงอยู่ อืม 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 เดี๋ยว เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นต้นลำไยแล้ว อืม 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 โอ้โห เสียงเสียง ดกเขาอีหลีครับผมนะ เฮ้ยกดแล้วกดแล้ว โอ้ย เอา นะสิเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วครับผม เอา เห็นแล้วเห็นแล้วต้นลำไยของเฮา กำลังครับ กำลังแทงยอดแทงดอกเอ้ยบ่แม่นแทงดอกแทงยอดครับ กำลังสู่ชีวิตครับ ถึกต้นตะกบครับเครือเสาวรสบดบังแสงบ่ค่อยได้ปานใด โพดแล้ว หา สิจัดการออกให้หมดเลยนะต้นตะกบเนี่ยให้มันโล่งๆเลยครับนี่ ให้หน้าบ้านออกโล่งๆสบายๆลมพัดโบกครับโอเคครับผม